ทำงานก็ต้องทำซอยกันนะครับ แต่เล่นอย่างเดียวก็ได้นะครับ เด็กต้องหูจักซอยพ่อแม่ทำงานด้วยนะครับทุกคนจนขึ้นบักหลักก็ซอยแม่ทำงานแล้วด้วยนี่ เอ้ยญาติไม่ได้กินนมเนาะ แม่บอกมันนี่บักลาแต่งตัวรอบ่มันเนี่ยกิ้งขึ้นมาปุ๊บบักลาบักลาแต่งตัวรอเลยนะเนี่ย
ไหนรอ
อืม
ไหนยืนมั้ง บ่รอเลย
เดี๋ยว
หึ
ลืมเอา ลืมเอาผักออกมา สวัสดีครับทุกคนสบายกันดีปะครับ ว่าได้มาขายของนู้นแล้วนะครับ แต่ขายน้ำพริกที่เก่ากันครับทุกคนนี่นี่ผู้ใดอยากกินน้ำพริกดอกลาบ่นอน ถ้าผู้ใดสนใจ ก็ทักมาเลยนะครับสนใจปลาแดกปลาร้านี่ครับแดกแซ่บปลาร้านัวปลาปลาทูแมงดักแซ่บแซ่บ นี่ปลาร้าสับดิบนี่ปลาร้าสับสุกอันนี้ปลาร้าแมงดา อันนี้ปลาทูแมงดานะครับทุกคน ปลาทูแมงดาหกสิบเก้าอันนี้ห้าสิบสามสิบเก้าบาทปลาสุกหกสิบเก้าบาทปลาร้าแมงดาสามสิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาท สามสิบเก้าบาทบ่ บ่บ่แพงนะครับทุกคน เพราะว่ามันแซ่บมาก
ผู้ใดเฮ็ดแซ่บมาก
จ้ะ
หึ
เอ้ยแม่
มาลาซอยแม่เฮ็ดบ่
สวย
ซอยเฮ็ดหยัง
สวัสดี น้ำพริกมีชื่อชื่อย่างนี่แหละครับ ขายของทุกมือนี่เงียบเงียบนะครับ สองมือสองทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเงียบเงียบนี่ละ นี่ละบอกลาต้องออเดอร์มันนี่นี่ละเงียบเงียบ ขายเด็กซ้ำนี่ละครับทุกคน ราคาน้องบักลานี่ครับเดี๋ยวบักลาขายของเสร็จนี่เดี๋ยวเดี๋ยวบักลากลับไปของซอยแม่ละครับ ผู้ใดสนใจจะทักมา ได้เลยนะครับผู้ใดช่วยอุดหนุนบักลาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่อุดหนุนบักลาไว้ อีกใจหนึ่งครับคนสั่งปลายทางแต่พวกรับของครับ สั่งแล้วก็บ่รับจ้าก็สั่งเฮ็ดหยัง เสียทั้งค่าส่งเสียทั้งเวลาจากว่าสั่งเฮ็ดหยัง แต่สั่งแล้วบ่รับ บ่ ต้องสั่งนะครับไปทางนะครับ ครับกราบครับ ปะแพ็คของกันดีกว่าแม่ แพ็คของกันครับ อันนี้ปลาแรกไม่นานนะครับ แพ็คเองกับมือนะครับทุกคน ทำงานก็ต้องทำซอยกันนะครับ แต่เล่นอย่างเดียวก็ได้นะครับ เด็กต้องหูจักซอยพ่อแม่ทำงานด้วยนะครับทุกคนเดินขึ้นบักหลักก็ซอยแม่ทำงานแล้วด้วยนี่ เอ้ยญาติไม่ได้กินนมเนาะ
เป็นหยังคือสิบ่ได้กินนมเนาะ
แพ็คของห่างหกกล่องเสร็จแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ขาไก่ได้เห็ดงานก็ได้กินข้าวเลยนะครับ เดินขึ้นมากันใส่เห็ดงานหลดเขาว่าท่านนี่กินดู
อืม ก็เดี๋ยวก็ไปกินไง
สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับกดกดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดตรงนี้นะครับ